สวัสดีครับ ผมนายเอกชัยสมสุขครับ ช่างโหน่ง มาจากบริษัท Property ดี วัน ครับ ประสบการณ์ทำงานประมาณ สิบห้า ปี โครงการที่เราใช้ ซี แพค กับหนองใหญ่คอนกรีตมานะครับ ก็มี หนึ่ง โครงการดาราวิวครับ สอง โครงการวิลล่าโคโมครับ คือโครงการนี้ครับ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดครับ สไตล์โมเดิร์น สองร้อยสี่สิบเอ็ด หลังครับ พนักงานของ ซี แพค ให้การบริการที่ดีไม่ว่าจะให้คำปรึกษาดูหน้างาน การบริการขนส่งก็รวดเร็วครับ มาตรงเวลาที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องคุณภาพ คุณภาพดีมากครับ
ค่ะ ขอสามคำให้กับหนองใหญ่คอนกรีตหน่อยค่ะ
คุณภาพดีครับ